สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องน้องข้าวหอมคอนเฟิร์มคนเดิมมาแล้วค่ะ นี่น้องข้าวหอมเพิ่งเดินเข้ามาในหมาย มาตกปลากันค่ะ นี่หมายสวยมากเลย สุดยอดค่ะ แล้วก็ คันไอเกียไอคอนนาโนกับรอกไอเกียสไปโลกับสายไอเกีย WX จากบริษัท BPO แล้วก็กบยางหมูเด้งคอนเฟิร์ม นี่สีเทาค่ะ เราชมคลิปนะคะ ฝากเลยนะคะ บ๊ายบาย
ไม่เอาแบบนั้น ว้า ทำดีลูกทำดี เอ้ยระวังหล่นนะลูก หมุนเอาหมุนหมุนขึ้นมาเอา
โอ้ยชะโด
เอ้ยชะโด
ไล่กัดสองสามไม้แล้ว เดี๋ยวนะ ชะโดปัก
อ่ะ เจ๊
นี่ มันชะโดปักค่ะ สุดยอด
กบย่างอะไร
กบยางหมูเด้งคอนเฟิร์มค่ะ แล้วก็
เอ๊ะ
คันแอร์เกียไอคอนนาโนกับรอกแอร์เกียสเปโลกับสายแอร์เกีย WX จากบริษัท BPO นี่ค่ะ นี่ ไซส์จิ๋วๆเลย
ไหนดูดิ นี่นะคะ
ชะโดปัก
หมูเด้งได้ชะโดปัก <laughs> ชะโดตัวที่สองแล้วนะสำหรับข้าวหอม
ใช
นี่นะถึงจะตัวเล็กก็ได้อยู่นะ
่
ผลงานวันนี้
เล็กแต่แจ๋ว
ดูนะคะ
สุดยอดค่ะ
ไป เราไปล่าแต้มที่สองกัน
ไปกันเลย